รายการ Happy Map เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย เครือข่ายที่ดีที่สุดของเรา เอ ไอ เอส สาม จี Olympus Pen iPen My Life โอวัลติน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Map ค่ะ เอาละค่ะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ เวลาแบบนี้แหละบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปก็จะมาเจอน็อตโตะนะคะ ก็จะมามอบความสุขกันวันนี้เนี่ยผู้ชมจะเห็นว่าคือที่ผ่านมาเราจะแบบเจอทะลงทะเลอะไรเยอะนะ คราวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ด้านหลังนี่ลองดูบรรยากาศท้องฟ้าสีฟ้ากับแม่น้ำท่าจีนคุณผู้ชม สวยมากนะคะ เป็นคุ้งน้ำสวยงามเลย วันนี้เนี่ยนะโตะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เราจะมาท่องเที่ยวกับ Happy Map นะคะ ในธีมที่เรียกว่าเติมสุขเก้าห้องท่องสุพรรณร้อยปี
Happy Map วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปเติมสุขวันๆกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี กับตลาดเก่าเก๋ๆที่กำลังจะถูกลืม ณ ตลาดเก้าห้องร้อยปี ในทริปวันนี้ Happy Map เติมสุขเก้าห้องท่องสุพรรณร้อยปี เติมสุขกับความเก๋าและมนต์เสน่ห์ของตลาดเก่าร้อยปีเก้าห้องที่ซุกซ่อนอยู่ และพลาดไม่ได้นะครับกับการลุ้นคำใบ้เพื่อชิงแพ็กเกจที่พัก Green Gallery Bed and Breakfast สองวันหนึ่งคืน เติมสุขร้อยปีกับทริปเก๋าๆได้ที่นี่วันนี้แน่นอนครับ
ทีมงาน Happy Map เนี่ยนะคะก็เดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็มาเจอที่นี่คือเดิมบางวิลล่า ขอบอกว่าเป็นบรรยากาศที่แบบชิลๆสบายๆ เป็นบ้านสวนติดริมแม่น้ำอยู่ที่อำเภอเดิมบาง เป็นคอนเซปต์รีสอร์ทที่น่ารักมากค่ะ ขนาดแบบย่อมๆ บรรยากาศดีปีก่อนๆเนี่ยนะคะ จะมีแบบเป็นสวนผลไม้มะยงชิดอะไรเงี้ยลูกใหญ่ๆเลย คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าไปชิมไปเก็บ แล้วก็ขายกันราคาแบบมาชั่งกัน ยี่สิบสาม สามสิบ บาทต่อโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้ำท่วมนี่ก็เพิ่งจะเออเขาเรียกว่าอะไร renovate ทำอะไรกันใหม่ แต่บรรยากาศดีมากจริงๆ แนะนำเลยอยากให้แวะเวียนเข้ามาที่นี่ค่ะอ่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปท่องร้อยปีกับเมืองสุพรรณเนี่ยนะคะขอเติมพลังกันนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ ทานกับอะไรอย่างนี้นะ มันก็ต้องแบบว่าซอสนิดนึง เคล็ดลับมันอยู่ที่ซอส ว้าว อืม เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะน้ำตกก็มาถึงที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วที่นี่คือตลาดเก้าห้องแต่ก่อนเนี่ยบริเวณเนี่ยเขาเรียกกันว่าบ้านเก้าห้องที่มาที่ไปเนี่ยนะคะก็คือว่าอย่างแต่ก่อนอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ปลูกปลูกบ้านเก้าหลังเป็นเลขมงคลแล้วก็จะมีศาลเจ้านะคะประมาณนั้นที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นตลาดร้อยปีเป็นอีกที่หนึ่งที่วันนี้เนี่ยน้องโตพามาแนะนำเพราะว่าใครมาสุพรรณจะไปนึกถึงตลาดสามชุกเนาะตลาดร้อยปีที่นั่นที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่รับรองว่ามีอะไรเด็ดไม่แพ้กันแน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยจะมีอะไรซุกซ่อนกันอยู่ในที่นี่บ้างเนี่ยก็ต้องติดตามเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามากันในแบบที่เรียกว่าเติมสุขเก้าห้องท่องสุพรรณร้อยปีไปกันเลยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเออบ้านเรือนเนี่ยก็คงจะอนุรักษ์เอาไว้แบบนี้เหมือนกับร้อยปีที่แล้วร้อยปีที่ผ่านมา อันนี้เราก็เดินเซอร์เวย์กันดูอยู่นะคะว่าก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มต้นกันที่ร้านนี้ดีกว่าเป็นแบบเบาๆเนาะนี่คือเฮียงเสงกาแฟโบราณดูร้านแบบว่าเก่าแก่บรรยากาศน่านั่งมากๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอถามนิดนึงดีกว่า
ครับผม
ขึ้นชื่อว่ากาแฟโบราณนี่โบราณประมาณกี่ปีคะ
ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนผมรุ่นที่สี่แล้วครับ
รุ่นที่สี่
ครับผม
อุ้ยนี่คำนวณเวลาไม่ถูกเรื่องตรงงงเลยเนี่ย ร้อยปีได้ไหมคะ
ร้อยกว่าครับ
เกินร้อยร้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะ
ครับผม
generation หนึ่งน่าจะแบบห้าสิบหกสิบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ที่นี่มาตลอด
ครับผมตั้งแต่เกิดครับ
ตั้งแต่เกิดถ้างั้นตั้งแต่สมัยที่นี่นี่ยังมียังมียาวอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
ก็อย่างเงี้ยครับ
ก็มาอย่างนี้เลย
ครับเพราะเมื่อก่อนที่นี่เป็นศูนย์การค้าทุกอย่างครับ
อ๋อเป็นเหมือนศูนย์การค้า
แล้วก็เป็นท่าเรือส่งสินค้าอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนั้น
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
สมบัติครับ
คุณลุงสมบัติเรามาถึงแหล่งที่ทำขนมเปี๊ยะชื่อดังแล้วเขาบอกกันว่าอร่อยมาก ก่อนอื่นเลยเนี่ยหนูขอชิมสักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ยนี่นี่เตาอบร้อนๆมาร้อนๆโอ้โห กลืนน้ำลายจริงๆมีกี่ไส้คะ
ทั้งหมดสี่ไส้ครับ
สี่ไส้ก็จะเป็นไส้ฟัก
ไส้ถั่วเหลืองถั่วดำ
ถั่วเหลืองถั่วดำ
แล้วก็ถั่วปนฟัก
ถั่วปนฟักค่ะ
นะอันนี้คือไส้ถั่วเหลือง
อันนี้ไส้ ไส้ถั่วเหลืองอุ้ยหอมมากกำลังร้อนๆเลยคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกที่ทานขนมเปี๊ยะร้อนๆเลยจากเตา อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ที่ชอบตรงที่ว่า หวานกำลังดี หนูเป็นคนไม่ค่อยทานหวานมากค่ะนี่เป็นรุ่น
รุ่นสองกันแล้วที่เขาทำกันอยู่รุ่นสองนี่ก็ประมาณตกห้าสิบปี
เกือบเปลาะ ห้าสิบปีในย่านนี้เป็นไงบ้าง
มันสมัยก่อนเขาตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือแล้วก็จะมีเรือวิ่งเข้ากรุงเทพ
ค่ะ เหมือนเป็น รถบัสอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
แต่เป็นเรือ
เป็นเรือที่จะออกจากนี่ไปบ้านแพนแล้วก็เข้ากรุงเทพ
เอาเหรอคะ อ๋อปัจจุบันไม่มีแล้ว
หมดแล้วเพราะถนนหนทางเขาเจริญเข้ามา
ตอนนั้นถนนแถวนี้ยัง
ยังไม่มีฮะเป็นถนนเล็กๆไม่มีฮะเพราะว่าจะเข้ากรุงเทพลำบาก
อ๋อเหรอคะยังไม่มี อ๋อก็ความต่างของแต่ละยุคแต่ละสมัยก็แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะจนปัจจุบันตลาดนี้ก็ยังคงอยู่
ใช่ สภาพอย่างนี้อยู่
สภาพอย่างนี้อยู่ขนมเปี๊ยะก็ยังทำกันอยู่แบบนี้อยู่ใช่ไหมคะใครที่แวะเวียนกันมาที่อำเภอบางปลาม้านะคะก็อยากให้มากันที่ตลาดเก้าห้องนะคะแล้วก็แวะมาที่ร้านนี้เลยขนมเปี๊ยะสุพรรณตั้งกุ้ยกี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ครับ
เอาละค่ะถือว่าเราได้ท่องนะคะตลาดเก้าห้องกันมาประมาณหนึ่งแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องรอคำใบ้อยู่เพื่อที่จะมาลุ้นแพ็กเกจท้าลมร้อนของเรานะคะสำหรับ Green Galley Bed and Breakfast สองวันหนึ่งคืนไปท้าลมร้อนกันเลยนะคะที่นั่นหัวหินรับรองว่าแบบว่าหน้าร้อนแบบนี้ต้องโดนใจคุณผู้ชมแน่นอนทวนกันนิดนึงสำหรับคำใบ้ที่ให้ไปสองคำใบ้ที่ผ่านมานะคะคำใบ้แรกมีอยู่ว่าอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะและคำใบ้ที่สองก็คือมีความยาวห้ากิโลเมตรคำใบ้ที่สามวันนี้หมาดๆเลยมีอยู่ว่าสัญลักษณ์มาริมชายหาดเอาละค่ะคุณผู้ชมถ้าได้คำตอบแล้วส่งกันมาเลยกับช่องทาง เอส เอ็ม เอส ง่ายมากๆเพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกหกเก้าเก้า ค่ะ Notto บอกได้เลยว่าง่ายๆแบบว่าไม่ถึงกับเอื้อมอะอยู่แค่ตรงเนี้ยคำตอบรับรองว่าได้แน่นอนเอาละค่ะแล้วสำหรับช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกต้องติดตามค่ะ
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยซอสพริกศรีราชาตราศรีราชาพาณิชย์ความอร่อยแบบดั้งเดิมของคนไทย ดูเม็กซ์ไฮคิว เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจกาแฟเนเจอร์กิฟต์
จ่าเอ๋สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอ่า
น็อตโตะเป็นคนชอบทานไส้อั่วมาก
ครับผม อ่าฮะ
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือตอนแรกหนูเห็นร้านเนี่ยยังไม่รู้เป็นร้านไส้อั่วเดินผ่านมาแล้วแบบเหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะร้านแบบ
อ๋อ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
อุ้ยนี่กี่ปีมาแล้วคะเนี่ย
เป็นรุ่นที่สามเดิมทีบ้านหลังนี้เป็นร้านทำทอง
ทำทอง
ซึ่งอากงก็ทำทองอยู่ไส้อั่วเนี่ยผมทำมาประมาณถ้าเกิดนับรวมๆแล้วประมาณสิบปีคือเป็นสินค้าที่ผมไปกินที่ทางภาคเหนือผมเกิดชอบพอดีแม่ครูคนเชียงใหม่เป็นญาติกับแม่ผมก็เลยเอาสูตรมามาปรับปรุงมาประยุกต์ให้กลมกลืนกับคนภาคกลางสุดยอดกล้ายืนยันว่าสุดยอดรุ่นเผ็ด
ค่ะ ค่ะ หนึ่งชิ้น เรามีกี่รสชาติรุ่นเผ็ด
มีสองรุ่นรุ่นเผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก
ใช่ไหมคะ หนูต้องเป็นเผ็ดมากเลยจัดจัดหนักเผ็ดมาก
อ่าได้เดี๋ยวจัดให้
โอ้ยกลืนน้ำลายเลยอะกลืนน้ำลายเลย
ความอร่อยของที่นี่คือขิงดองระดับต้นๆของประเทศ
ระดับต้นๆของประเทศ
เดี๋ยวคุณลองคุณลองทานดู
โอ้โหหอมมากอะ อร่อยมากอ่ะ อือหือ เราก็เคยทานไส้อั่วแบบแบบทางเหนือเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอันนี้ก็จะมีความเป็นเป็นภาคกลางใส่เข้ามาอร่อยมากแต่ขิงนี่ก็คือเด็ดจริงๆอ่ะอืม
ถ้าเกิดว่าในกรณีที่น้องน็อตตัดปั๊บแล้วก็เหลืออยู่สองเส้น
ค่ะ ค่ะ
ควรจะแช่ฟิตแช่ช่องแข็ง
ฟรีซไปเลย
แล้วเสร็จแล้วเอาออกมาให้เขาคลายความเย็นถึงผ่านความร้อนกดดูนุ่มบิดเข้าโค้งหากันได้นิดนึง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
แสดงว่าเขาคลายความเย็นแล้ว
ค่ะ
ถึงจะผ่านความร้อนได้อย่างนั้นไส้แตกเพราะว่าร้อนกับเย็นกระทบกันไม่ได้
อ๋อ โอ้ยก็เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเยี่ยมมากเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนายเฮียไส้อั่วสุดยอดของเราและขิงก็สุดยอดด้วยขิงดอง
อ่าฮะ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคัะ
คร บผมครับผม
มาสะดุดกันที่ร้านนี้ชื่อร้านณสุพรรณใช่ไหมคะ ค่ะ เราไปทุกที่เราจะมีเสื้อหัวหินเสื้อป้ายเสื้ออัมพวาคุณผู้ชมเก้าห้องก็มีด้วยดีไซน์น่ารักมากมีหลายสีหลายแบบหลายสไตล์ใครจะใส่คอวีคอกลมเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เสื้อมีเยอะหลายแบบนะคุณผู้ชมคือแล้วแต่จะชอบเลยนี่เป็นอย่างที่บอกนี่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าสุพรรณบุรีตลาดร้อยปีอ่า
ที่นี่ก็คือจะเป็นรูปหอดูโจรที่เราจะออกก็คือต้องเป็นแนวที่เป็นรูป
หออ่าพูดถึงหอดูโจรหนูเดินหามาเนี่ยคือยังไม่รู้เลยว่าไปทางไหนต้องเดินจากตรงนี้ไป
รูปหอดูโจร ค่ะ อ๋อ <chuckles>
ตรงไหนคะ
จากตรงนี้นะคะจะเดินเลี้ยวซ้ายไปด้านเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดินเลี้ยวซ้ายไปหออยู่จะอยู่ด้านซ้าย
ค่ะ ด้านซ้าย
ใช่ค่ะ
ทุกคนต้องมาหอดูโจรเนี่ยอยากเห็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับพวกเสือ เข้าใจคำว่าเสือเปล่าคะ
เดี๋ยวนะ เสือคืออะไรคะ
คือว่าที่เนี่ยที่เขาต้องสร้างหอดูโจร เพราะว่าสมัยก่อนน่ะจะมีเสือพวกโจรเยอะ
เสือนี่ไม่ได้หมายถึงเสือโคร่ง
ไม่ใช่ค่ะ เสือ ก็คือเสือ ก็คือเป็นโจรเช่น
เสืออาเปรียบเทียบโจรคือเสือ
เสือใบ สมัยก่อนคนที่นี่ก็คือจะมีฐานะ
อ๋อในแถวย่านนี้
ค่ะ ถึงได้มีโจร
อาจจะเป็นเพราะว่าติดท่าเรือเป็นเมืองที่แบบว่ามีการทำมาค้าขายขนส่ง
ใช่ ขนส่งใช่ค่ะใช่
ก็เลยโจรเยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยสร้างเป็นหอ
หอดูโจรใช่ค่ะใช่
หอดูโจรขึ้นมา
มีการเข้าเวรยาม แล้วก็เอาปืนไปส่องดู อย่างเงี้ยค่ะส่องดูโจรเวลา
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เก๋ไก๋มากนี่เลยคุณผู้ชม
ไปดูนะคะขึ้นไปดูสวยแล้ววิวข้างบนสวยมากใช่ค่ะ
ขึ้นไปดูข้างบนสวยแล้ววิวสวยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตลาดเก้าห้องร้อยปีจากมุมสูงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง่
ใช
ก่อนที่เราจะไปดูหอดูโจรกันเนี่ยนะคะที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ตลาดเก้าห้อง นี่เราจะมาเป็นโจรเองหรือเราจะมาเป็นคนจับโจร
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย นีเวีย ทรีบอร์ดแบนเพิ่มคุณค่าให้ลูกค้าในราคาเดิม รักสุดท้ายป้ายหน้าวางจำหน่ายแล้วในรูปแบบ วี ซี ดี ดี วี ดี โดย เอ็ม วี ดี
เมื่อกี้พี่แตงเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายมาจะเจอหอดูโจร ก่อนที่เราจะไปดูหอดูโจรกันเนี่ยนะคะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ตลาดเก้าห้อง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าความเป็นมาและในสมัยก่อนในตลาดเก้าห้องเขาหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง รู้ประวัติกันก่อนว่าเป็นยังไง ลงชื่อลงนามกันไว้นิดนึงดีกว่า Happy Map Notto อ่านี่ไงหอดูโจร ตอนนี้หน้าตาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน นี่จะมีเรื่องเล่ามาตลอดบอกว่าสมัยก่อนตรงนี้เป็นตลาดที่เฟื่องฟูมาก บรรดาโจรก็อยากที่จะมาปล้นในย่านนี้นะคะ ก็เลยมีการสร้างหอดูโจรนี้ขึ้นมาอย่างที่พี่แตงเล่านั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นของที่น่าจะแบบตกทอดกันมาอย่างบ้านต่างๆ แล้วก็เอามารวมเอาไว้เป็นอยู่ในส่วนพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษานะคะ ใครที่มาท่องเที่ยวก็จะได้เห็นของที่เป็นโบราณ แล้วก็อยู่ในยุคสมัยนั้นจริงๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูหอดูโจรกัน มาถึงตอนนี้เนี่ยทวนคำใบ้กันนิดนึงดีกว่าสำหรับคำใบ้นะคะที่ให้กันไว้เลยคำใบ้แรกแต่สัปดาห์ก่อนก็คืออยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และคำใบ้ที่สองคือมีความยาว ห้า กิโลเมตรคำใบ้ที่สามคือสัญลักษณ์ม้าริมชายหาดสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ได้คำตอบแล้วเนี่ยอยากให้มาลุ้นแพ็กเกจท้าลมร้อนของเราค่ะ Green Gallery Bed and Breakfast สองวันหนึ่งคืนเอาละค่ะสำหรับช่องทางนะคะทาง เอส เอ็ม เอส ง่ายมากๆเพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ สี่แปดศูนย์หกหกเก้าเก้า ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหอดูโจรกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจับโจรกันคุณผู้ชม เราไม่มีปืนแต่เรามีกล้อง ถ้าเราเห็นยิงใส่หน้านี่เลยปัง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 เนี่ย ที่เราจะมาเป็นโจรเองหรือเราจะมาเป็นคนจับโจร เราจะได้เห็นกันว่าอ๋อก็มีเป็นชั้นพักนี่คือทางเดินขึ้นมา อันนี้เวลาจะส่องนะคุณผู้ชมนี่เขาส่องกันอย่างนี้ เนี่ยเขาก็ส่องกันสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะมีปืน แล้วก็เอาโจรไม่โจรโจรมาโจรเอายิงปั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 งเขาเป็นแบบนี้กันแล้วเขาก็จะมีเป็นเวรค่ะก็คือแบบสลับสับเปลี่ยนเวรกันมาแบบคนนั้นมาเป็นยามเฝ้าดูอะไรประมาณอย่างนี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้หอดูโจรและเป็นหอดูวิวไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อ
The nicest man I ever
ลมเย็นอะ
was more malicious.
โอเค ใกล้ถึงแล้ว
He taught me how to hold my tongue and wait.
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Happy Map เติมสุขเก้าห้องท่องสุพรรณร้อยปี ถือว่าเต็มอิ่มกันเลยจริงๆ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรามากันที่นี่แล้วก็เดินกันขึ้นมากันหอดูโจร เราจะเห็นบรรยากาศว่าแบบว่าเขาเขาดูโจรกันยังไงเขาส่องกันยังไงแบบไหนเนี่ยนะคะในคนสมัยก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกกันว่าในย่านนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรือง แล้วก็คนที่แบบร่ำรวยก็อยู่กันย่านนี้เพราะว่าเป็นเป็นท่าเรือก็จะมีแหล่งมีขนส่งทางน้ำคมนาคมทางน้ำจะดีมาก มีร้านรวงมั่งคั่งเลยบริเวณย่านนี้ก็เลยทำให้แบบมีโจรมีอะไรเต็มเลย เพราะฉะนั้นก็เลยมีการสร้างหอดูโจรนี้ขึ้นมา แต่ปัจจุบันนี้ที่นี่เนี่ยนะคะก็เป็นเอ่อเป็นหอดูวิว นะคะหอดูวิวมุมสูง เรามาดูร้อยปีของที่นี่ในมุมสูงว่าเป็นยังไงบ้าง ก็บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นนะคะ บรรยากาศของที่นี่ตลาดเก้าห้อง ซึ่งชื่อเดิมคือบ้านเก้าห้องนะคะ วันนี้เนี่ยเราถือว่าเราได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบย้อนยุคเข้ามาในประวัติศาสตร์ ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะผ่านไปเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าในร้านรวงต่างๆ บางร้านเขาก็ผ่านกันมาเป็นสี่รุ่นห้ารุ่นแล้วก็มีอย่างร้านกาแฟ หรือว่าจะเป็นอย่างร้านขนมเปี๊ยะหรือจะเป็นไส้อั่ว ต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ยังคงสืบทอดกันมาถึงปัจจุบันนี้ คุณผู้ชมเนี่ยถ้ามาท่องเที่ยวกันมาเที่ยวตลาดเก่าอย่างตลาดสามชุกร้อยปีเนี่ยก็อยากให้มาแวะเวียนมาที่นี่ดูนะคะที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี รับรองว่าประทับใจไม่แพ้กันแน่นอนเอาละค่ะ มาจนถึงท้ายรายการแล้วฝากคำใบ้และทวนคำใบ้กันอีกดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่รอลุ้นแพ็กเกจนะคะท้าลมร้อนของเราเลย สองวันหนึ่งคืนที่ Green Gallery Bed and Breakfast คำใบ้แรกมีว่าอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และคำใบ้ที่สองก็คือมีความยาว ห้า กิโลเมตรคำใบ้ที่สามคือสัญลักษณ์ม้าริมชายหาด โอ้โหคุณผู้ชม ง่ายมากๆคำตอบง่ายมากๆ ใครถ้าได้คำตอบแล้วส่งมันเข้ามาเยอะๆ ส่งมากมีสิทธิ์ลุ้นมากคุณผู้ชม กับช่องทาง เอส เอ็ม เอส ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่พิมพ์ M ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ สี่ แปด ศูนย์ หก หก เก้า เก้า วันนี้เนี่ยนะคะ Notto คงต้องลาไปกับบรรยากาศมุมสูงของตลาดร้อยปี ตลาดเก้าห้องร้อยปีที่นี่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เอาละค่ะขอฝากไว้นิดนึงสำหรับวันนี้เนี่ยเรามากัน Happy Map เนี่ยเรามาท่องแบบว่าย้อนยุคกันไปร้อยปี ขอบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเรายังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่เราจะย้อนกลับไปเป็นล้านปีกันเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกับ Notto เวลาเดิมแบบนี้นะคะบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปถึงบ่ายสองทุกๆวันศุกร์ทางททบห้าขอบคุณจริงๆสำหรับตลาดเก้าห้องร้อยปี ขอบคุณจังหวัดสุพรรณบุรี และขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่านเลย สวัสดีค่ะ